ละครของเรากันบ้างดีกว่านะคะ ละครเรื่องนี้จะได้ดูอย่างแน่นอนแล้วค่ะ
อืม
กับละครแคน2แผ่นดิน ต้องบอกว่าฉากแรกเปิดมาเนี่ยโอ้โห บู๊กระหน่ำจริง ๆ ค่ะคุณผู้ชมอย่างฉากนี้นะคะ อาฉลองจัดให้สองพระเอกของเราเนี่ยมาต่อยกัน ไม่ได้ต่อยธรรมดานะคุณ ขึ้นไปต่อยกันบนสังเวียนเลยทีเดียวนะ ฉากนี้น้องโอ๊ตและน้องริสนะคะเขาต้องมาลงหมัดแลกนวมกัน
อืม
บรรยากาศในสนามมวยวันนั้นเนี่ยบอกเลยว่าเหมือนจริงมากๆนะจ๊ะเพราะว่ามุมน้ำเงินเนี่ยเป็นหนุ่มโอ๊ตปะทะมุมแดงคือหนุ่มริสและที่สำคัญจะต้องมีพี่เลี้ยงคอยดูแลคอยนวดอยู่ด้วย
ค่ะ อืม อา
เบื้องหลังนะคะสองหนุ่มเขาก็มีการซักซ้อมท่าให้เป๊ะมากที่สุดนะ เป๊ะจนคนรอบข้างเขาคิดว่าอุ้ยต่อยกันจริง ๆ หรือเปล่าอะทั้งคู่ก็ยอมรับนะว่าคิวบูคิวเนี้ยมันค่อนข้างยากและมันก็เยอะมากจริง ๆนะคะ เพราะว่ามันจะต้องมีท่าแม่ไม้มวยไทยต่างๆ เข้ามาผสมด้วย แต่ไม่ได้จบเพียงเท่านั้นครูฝึกจ้าพอเห็นว่าสองหนุ่มทำได้ดี ก็เลยมีการเพิ่มกระบวนท่า เพิ่มให้รัวๆไปเลยจ้างานนี้
เพิ่มงานเออ
หนุ่มโอ๊ตและหนุ่มริทเขาก็บอกว่าทุ่มเทสุดๆเต็มที่มากและที่สำคัญหนุ่มเขาชอบกันมากนะเขาบอกว่านอกจากได้แสดงแล้วเนี่ยเหมือนได้ออกกำลังกายไปด้วยในตัวจ้า
อืม
เพราะเป็นฉากที่เราสองคนเจอกันครั้งแรก
ใช่ครับถือว่าเป็นฉากเปิดตัวในการเจอกันครั้งแรกของเราใส่เต็มเลยเพราะว่าเมื่อกี้คิวบู
เต็มเลย คิวบูหนักหน่วงหนักหน่วงมาก
หนักมาก ก็คือผอมเลยนะ
ใช่
ก็คือ cardio หนักมากเลยวันนี้ในเรื่องก็ค่อนข้างที่จะเก่งเลยครับแต่ว่า ชีวิตจริงก็อาจจะไม่ได้เก่งขนาดนั้นแต่เรามีคนสอนคิวบูเราแล้วก็สุดท้ายมันก็ไปได้แล้วก็ด้วยที่น้องก็ผ่านบูมาแล้วมันก็ทำให้เข้าขากันได้แล้วก็ผ่านซีนนี้ไปได้ครับ
ก็เรื่องนี้ก็เปิดเรื่องมาก็ผมก็บู๊เลยครับ บู๊กลางตลาดเลย แล้วต่อมาก็บู๊บนเวที ก็บอกเลยว่าบู๊ทั้งเรื่อง
มันตั้งแต่ตอนเราซ้อมแล้วครับแล้วก็วันที่ฉายจริงเนี่ยมันจะมันขนาดไหนเดี๋ยวรอติดตามเลยครับ
อ่ะต้องบอกเลยว่าเปิดเรื่องมาคืนแรกสังเวียนเดือดกันไปเลยทีเดียว
ใช
บู๊ส่นุกสนานอย่างแน่นอนนะคะ แคน2แผ่นดินห้ามพลาดเด็ดขาดค่ะ